เพศภัย เกิดได้ทุกวัน รู้ทันป้องกันเสียศูนย์ เจริญสติพิษให้เพิ่มพูน ปัญญาเกื้อกูลสมบูรณ์ด้วยดี ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพุธที่ 2 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะวันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ นะองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดีนะ ถือว่าเป็นวันสำคัญที่ญาติโยมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีนะก็มีโอกาสในการได้น้อมถวายความจงรักภักดี ให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานนะ รวมถึงในส่วนของการดำเนินงานอย่างทางในส่วนของสำนักก็มีการปฏิบัติธรรม นะ ก็น้อมจิตนะถวายเป็นกุศลในครั้งนี้เป็นพระราชกุศล น้อมนำให้เกิดความอิ่มเอมและเปรมปรีในช่วงค่ำนี้ก็จะพากัน นะเจริญพระพุทธมนต์ นะก็ถือว่าเป็น นะโอกาสที่พวกเราทั้งหลายจะได้แสดงความจงรักภักดีสถินะตามโอกาสที่มีนะจริงๆก็แสดงทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็พิเศษนะสำหรับทั่วประเทศเลยทีเดียว นั้นนอกเหนือจากนั้นแล้วก็นะวันนี้ญาติโยมหลายท่านเองมีโอกาสได้มาสั่งสมบุญสั่งสมกุศลกัน ในนามของนะผู้ที่มีความตั้งใจ นะเตรียมความพร้อมมาในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดก้องภพสมิตกรุ๊ปและแฟมิลี่ภายใต้สายงาน ก็ชวนกันมา นะหลายคณะ มา7คันรถนะไม่ใช่รถใหญ่นะรถเล็กนะ7คันนะครับมา บ้านใครบ้านมันนะมากันเป็นครอบครัวมาร่วมกัน นะเป็นเจ้าภาพท่านรับจองเครื่องปรับอากาศไว้ 50,000 บาทนะวันนี้ก็นำปัจจัยมาถวาย ชำระ ตามที่เราได้ติดตั้งแล้วเสร็จสำเร็จไปแล้วก็เย็นฉ่ำชื่นใจถวายพระทหารแด่พระสงฆ์ด้วยในวันนี้ ทั้งสังฆทานด้วยน้ำดื่มด้วยแล้วก็ยังมีโยมที่ท่าน เกิดศรัทธาทราบข่าววันที่6จะมีงานท่านก็นำน้ำดื่มภาวนา ให้จัดหามา 1,200 ขวด นะเตรียมไว้ นี่ก็เป็นกุศลนะที่หลั่งไหล ท่านก็มีความสุขใจที่ได้น้อมนำงั้นเดี๋ยวช่วง นะเวลาสักบ่ายนี่ก็จะต้องไปเตรียมของให้ช่างด้วยนะปูกระเบื้องไปปูกระเบื้องมาเห็นช่างบอกขาดไป1กล่องแม้ ไม่รู้ว่าคนคิดหรือคนซื้อนะบางทีก็เผื่อให้แล้วนะคุณโยมแต่เผื่อไม่พอ นะพอเผื่อไม่พอก็ขาดไป1กล่องดีว่าเราซื้อของที่โดยทั่วไปนะคือมีอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้เพราะว่าขาด1กล่องเป็นกระเบื้องผนังพอดีก็จะได้ปูใส่เสร็จในเรื่องของเรือนรับรอง นะความเรียบร้อยราบรื่นจะได้เกิดมีเพราะว่าในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ไปดูเบาะนั่งนะสำหรับที่จะเอามาปูไว้ที่เก้าอี้ไม้สักที่เรารับมา เพื่อเป็นที่นั่งรับรองนะสำหรับในส่วนของ เบาะนั่งนั้นเนี่ยก็จะ สำหรับโต๊ะอาหารด้วยแล้วก็สำหรับที่นั่งรับรองด้วย ก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะเราไม่ได้สร้าง ของหรูหราเราสร้างของธรรมดานะแต่ว่าดูงดงามน่าใช้ เดี๋ยวช่วง บ่ายก็จะไปดูความเรียบร้อยแล้วก็เตรียมงานในเรื่องของป้ายชื่อกุฏินะทางเจ้าภาพก็เตรียม ปัจจัยมาถวายให้ในนามของโยมวรรณดา กิติทรัพย์เจริญคุณแม่สาครขาวเจริญเนี่ย นะเจริญทั้งคู่เลยคุณโยมนะลงท้ายเจริญเจริญทั้งนั้นเลย ก็ถึงบอกให้เจริญเจริญนะอยากให้ทั้งสองสกุลที่มีเจริญเจริญนั้นร่วมเป็นเจ้าภาพ งั้นก็มีโอกาสนี่ก็เป็นส่วนของ กุฏิสงฆ์สำหรับวัดป่าแก้วมณีซึ่งนี่เขาเคลื่อนย้ายมาแล้ว ตั้งสองหลังแล้วนะยกมาตั้งที่นี่แล้วมาตกแต่งให้เรียบร้อยดีๆนะก็ทำให้อุ่นใจเดี๋ยวก็จะเคลื่อนย้ายเข้าวัดในส่วนที่เรานั้นปรับในส่วนของพื้นที่ได้ เดือนหน้าก็คงจะเห็นภาพรวมนะทั้งหมดทั้งมวลเครื่องจักรใหญ่ก็จะได้เข้าไปหลังจากเขาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จองเครื่องจักรใหญ่ไว้ในส่วนนี้ งานภารกิจใดๆก็ตามแต่ละเราก็เร่ง ให้ราบรื่นให้เรียบร้อย ไปได้ดีนะเป็นบุญเป็นบารมี เติมเต็มในส่วนของ กุศลที่เราตะเตรียมไว้ในงานนั้นงานนี้แล้วเสร็จสำเร็จไปก็ฝากไว้สำหรับ เรื่องกองบุญหนุนกองธรรม น้อมนำประโยชน์ให้เกิดความสุข สำหรับญาติโยมทั้งหลาย คือมาแล้วมันก็เกิดความสุขนะมาเห็นโยมท่านบอกว่าโอ้ปฏิบัตินะครั้งที่แล้วยังไม่มีอะไรพอมาครั้งนี้เราเห็นความคืบหน้าเร็วไว ท่านก็ภูมิใจแล้วก็ไว้วางใจเพราะเราทำมาคุณโยมได้มาก็ทำไปได้มาก็ทำไป แต่วันนี้คุณแม่นิพาปริยังกุลท่านก็เป็นประธานนะรับนะปัจจัยให้เพราะว่าเป็นพระเนาะจะไปแหมได้เงินมาเสร็จปุ๊บโอ้ใส่ย่งใส่ย่ามใส่พุง แล้วก็นับด้วยความดื่มด่ำใจมันไม่ใช่เงินเราคุณโยมนะรับมาก็ทำหน้าที่ต่อไปคือเอาไปใช้นะตามที่วัตถุประสงค์ตั้งไว้ท่านก็รับต่อเนื่องไปแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาไปดำเนินการ เราเป็นเพียงแค่สะพานบุญ เนี่ยท่านก็สุขใจ อันนี้ก็เป็นกุศลที่หลั่งไหลในการนี้แล้วก็โมทนาบุญกับทุกบุญเลยที่โยมได้ร่วมกันเกื้อกูล ให้เพิ่มพูนความสำเร็จ ตามเหตุตามปัจจัยที่มีเดี๋ยววัน ศุกร์นี่เขาจะมาใส่ม่านไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะเพราะเราสั่งม่านมาก่อนม่านที่ศาลาเจริญกุศลคือสั่งติดก่อนเพราะว่าสีไม่เสร็จหรอก แต่ว่าเอาม่านมาใช้ก่อนเพื่อที่จะได้ให้เห็นภาพรวมนะแล้วเดี๋ยวตอนจะทำสีทำงานก็ค่อยถอดออก ไม่ยากนะในส่วนนี้ก็ถือว่าแบบเรียบง่าย นะของบางอย่างเรามีฝีไม้ลายมืออยู่แล้วนะมีทีมช่างอยู่แล้วก็ธรรมดาเราก็ทำไว้กันวันที่6นะเมื่อท่านมีโอกาสได้มา เห็นภาพรวมนะของศาลาทั้งหมดทั้งมวลที่เราทุ่มเททำให้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานได้ยาวไกลเนี่ยนะจะได้ภูมิใจปัจจัยฉัน ให้ไว้ นะจะได้สำเร็จนะเสร็จไปเป็นเรื่องเป็นราว ก็เหลือแอร์หนึ่งตัวสุดท้ายตัวที่5นี้รออยู่ว่าใครจะรับเป็นเจ้าภาพถวายก็สามัคคีกันนะ พอ4ตัวนั้นแล้วเสร็จสำเร็จไปมีเจ้าภาพครบทุกตัว เนี่ยเมื่อเช้าครูบาอาจารย์ก็ถามว่า ตัวหนึ่งกี่บาทเนี่ยก็บอกท่านไปแล้ว <coughs> นะให้ท่านทราบในเรื่องนี้ งั้นเราใช้งานประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีนะงั้นคุณค่ามากมีและประหยัดไฟซะด้วยนะอนาคตถ้าเกิดเป็นโซลาร์เซลล์ได้ก็จำเข้าระบบก็สบาย แต่ปัจจุบันยังคงใช้ไฟฟ้าอยู่ก็ไม่เป็นไร ก็ทยอยดูแลกันไป ในส่วนนี้ งั้นก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งท่านใดที่จะเกื้อกูลกันก็ยินดีนะ ทั้งในเรื่องของ การร่วมบุญ ส่วนของการจัดในเรื่องสถานที่โดยใช้เก้าอี้รับรองเหล่านี้เนี่ยก็ทุนละ1,000 บาทนะร่วมกัน ก็ปัจจัยถวายพระนะเราแจ้งไว้ในเรื่องงานบุญนะ ก็ช่วยค้ำจุนกันไว้ในการนี้นะทุนละ1,000 บาทนะสำหรับ15กองทุน อุ่นใจมากมีแล้วก็ในส่วนของอาหารโรงทาน ก็เชิญชวนญาติโยมร่วมกันได้นะเรื่องโรงทาน ก็ตั้งใจทำรัดหน้านะ สำหรับแม่ครัวก็เดี๋ยวปรึกษาท่านนะสะดวกหรือไม่เพราะว่ามีกระเพาะปลาแล้วมีก๋วยเตี๋ยวแล้วนะแล้วก็มีส่วนของโยมท่านนำมาผสมผสานกันข้าวเหนียวบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปแต่ว่าเราก็เลยทำรัดหน้าซะ เอาสบายๆคือเลี้ยงให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาดื่มด่ำนะแบบเลี้ยงง่าย ส่วนโต๊ะอาหารเราก็จัดไว้3เซตด้วยกัน นะโต๊ะอาหารก็จัดไว้3เซตนั่งเป็นกลุ่มนั่งเป็นล้อมวงกันเยอะเพราะว่า อันนี้เราถวายครูบาอาจารย์ท่าน นะส่วนของทางสายปฏิบัตินั้นก็ฉันในบาตรอยู่แล้วนั่นก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในคอร์สอยู่แล้ว ก็ปกตินะเราก็ถือว่าทำอะไรไว้ก็เสริมไปนะในส่วนนี้ น้ำพริกบ้างนะไข่เจียวบ้างนะแล้วก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละคุณโยม ความอร่อยมันอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยรู้จักในการเสกสรร ขึ้นโต๊ะอาหารเนี่ยดูแลในเรื่องของนะภาชนะดูแลเรื่องของภารกิจต่างๆให้เรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดี ประโยชน์อันใดที่พึงได้พึงมีก็จะได้เป็นประโยชน์ในส่วนนี้ คุ้มกับที่เราตั้งใจ งั้นก็ ดูแลกันเนี่ยสำหรับในส่วนของงานวัดงานวาคุณโยมก็เกื้อกูลไว้ งั้นโรงทานก็งบประมาณไม่น่าเกิน 5,000 นะ ทางอาหารเลี้ยงพระด้วยนะคุณโยมเราก็พยายามเพราะมีส่วนอาหารลุงหน่วยท่านก็มาเสริมให้ คืองานนี้เนี่ยเราก็ปรึกษาท่านว่ายังไงฝากไว้มานะส่วนหนึ่งจริงๆจะให้ท่านยกไปทั้งหมดก็ได้แต่ว่าเราก็เกรงใจนะ เดี๋ยวจะบอกก็ยกให้ก็ยกให้นะ แล้วท่านจะบวชลูกชายด้วยวันที่7เช้ามืดเลยนะรับนิมนต์ไปขริบผมลูกชายก็อีก ก็งานเราเสร็จวันที่6ก็ตั้งใจอย่างนี้ งานประโยชน์อันใดที่พึงได้พึงมีก็พยายาม นะรักษาไว้นั้นให้ญาติโยมทั้งหลายได้อนุโมทนาบุญกันฝากไว้ที่หมายเลขโทรศัพท์061 919 9149 061 919 9149 ก็ร่วมด้วยความตั้งใจแล้วก็เขาแลกแบงค์ใหม่ไว้รอแล้วคุณโยมคนแรกก็แลกรอนะแต่ตังค์ที่จะไปเตรียมแลกคืนมาหาเราเนี่ยมันยังไม่มีนะก็ค่อยๆทยอยแต่ยังไงก็ต้องใช้นะของต้องใช้จัดถวายตามสมควรในส่วนนี้ ให้คุ้มค่านะฉันขอญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมโมทนากุศลใดนำพาก็ให้เกิดความพัฒนายิ่งขึ้นไป โอนธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่040 802 9999 040 802 9999 นะก็เป็น หมายเลขที่ใช้รับนะส่วนของบุญแล้วก็ในส่วนของธรรมจากญาติโยมทั้งหลาย เรียกว่าทำบุญกัน ร่วมกันด้วยความสุขนะอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะทำแล้วไม่เดือดร้อนนะก็ทำได้เต็มที่ นั้นในขั้นตอนของการทำเรื่องนะมอบโอนโฉนดที่ดินแปลงนี้เพื่อเป็นการสร้างวัดนะต่อไปคือวัดป่าแก้วมณีก็มีขั้นมีตอนคุณโยมมันก็ทีละขั้นทีละตอน นะยันต้องค่อยเป็นค่อยไปไปหักโหมจะไปรีบร้อนมันก็ไม่ได้นะ จะให้มันสำเร็จภายในวันเดียวมันจะไปสร้างยังไงคุณโยมมันทำไม่ได้หรอกก็ต้องค่อยๆทยอยทำไปเท่าที่ได้ อย่างเหมือนกุฏิเนี่ยเขายกมาตั้งสองหลัง หลังต่อไปก็จะเป็นหลังประธานหลังประธานก็คือหลังรับรองมีห้องน้ำในตัว ก็เตรียมไว้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งพิเศษกำลังออกแบบอยู่ว่าจะเป็นเช่นไรส่วนหลังของลูกวัดโดยทั่วไปก็แบบที่เราใช้นี่แหละ ภาพเองก็ใช้นะรูปแบบนี้เพราะว่าจำพรรษาก็สะดวกง่ายดี แต่เรือนรับรองก็ต้องมีไว้เผื่อครูบาอาจารย์ท่านมา <coughs> นะ เพราะอนาคตเนี่ยเมื่อเป็นวัดเป็นวายามที่ท่านมาก็จะได้มีที่พักที่อาศัยก็ทำไว้ ให้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์รูปใด นะท่านมาบรรยายหรือว่าท่านมาเยี่ยมมาพักเราก็จัดสรรให้แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำหรูหรานะบางที่เขาทำกันเป็นล้านๆเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้น คือก็ไม่ได้ปรารถนาให้ครูบาอาจารย์เราต้อง รับการ เรียกว่าปรนเปรอด้วยความสุขเกินไปนะเอาแต่พอสมควรแก่กำลังก็หลักแสนกว่าบาทเหมือนกันนี่แหละ นะเพียงแต่ว่าทำห้องน้ำในตัวไว้ให้อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราออกแบบแล้วก็ค่อยๆทยอยดำเนินการไป นะนี่ก็เป็นส่วนของวัดแล้วนะดำเนินการในส่วนของการสร้างเสนาสนะบนวัดแหละนะให้เป็นไปด้วยความยั่งยืน เช้านี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่า เพศภัยเกิดได้ทุกวัน รู้ทันป้องกันเสียศูนย์ เจริญสติพิษให้เพิ่มพูนปัญญาเกื้อกูลสมบูรณ์ด้วยดี คือเรื่องของเพศภัยเนี่ยมันเกิดได้ทุกวันก็ยอมเอาแน่นอนไม่ได้นะชีวิตของเราเนี่ย เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เอะอะมันก็พลาดได้ แต่พอเรารู้ทันซะแล้วเนี่ยเราต้องไม่ให้มันเสื่อมสูญไปจากคุณงามและความดี ไม่มันสลายไปพอการเวลามันผันผ่านไปโยมทุกอย่างมันจะกลับมาเข้าที่เข้าทางที่ควรจะเป็น งั้นถ้าเราไปโอ้โหติดลบตั้งแต่วันนั้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย พอหมอบอกร่างนี้เป็นรังของโรคโรคนี้เยอะเดี๋ยวเป็นโรคนั้นโรคนี้เกิดความเครียดทั้งที่โรคที่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีมันยังไม่ได้กำเริบเลยนะคุณโยม เนี่ยมันยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแค่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ตั้งแต่รู้แล้วยังไม่ทันมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่ได้มีอาการอะไรแค่รู้ว่าร่างนี้เป็นรังของโรคก็ทุกข์ขึ้นมาพรั่งพรูเครียดวิตกจริตไปอีก เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะจนโอ้ยไม่เป็นอะไรเดี๋ยวรักษาได้อ้าวโล่งเห็นไหม พอนานวันเอ๊ะ ก็ไม่เห็นมันมีโทษมีภัยนะในเรื่องนี้แต่พอรู้แล้วมันทุกข์ตั้งแต่แรกเลยอย่างนี้ พอการเวลาผันผ่านไปอ้าวรักษาอ้าวหายแล้วนะอย่างนี้อ้าวโถทุกข์ไปฟรีๆไหม เนี่ยนั้นเพราะรู้ไม่เท่าทันความเป็นไป คนที่เขารู้ทันเนี่ยเขาป้องกันความเสียศูนย์ได้ เพราะเจริญสติไว้ก็โยมให้ปัญญามันเพิ่มพูน เนี่ยเอาในเรื่องความสมบูรณ์ในชีวิตของเรามาใช้ เราทำเหตุไว้ดีเถอะนะกุศลมันก็จะหลั่งไหลแล้วเรื่องของความเป็นความอยู่ความตายหรือความที่เราจะต้องเจอเหตุเพศภัยใดๆมันก็จะได้เบาบางจางคลายไป จากสิ่งที่มันเป็น <coughs> งั้นสำคัญคือเราไม่รู้คุณโยม ความไม่รู้นี่มันคนตาบอดนะ คนเราเนี่ยมี3ประเภทนะ ตาบอดหมดเลยนะมืดบอดหมดเลยไม่รู้เรื่องนะไม่รู้มองไม่เห็นเลยนะกุศลไม่รู้นะอกุศลก็ไม่รู้บุญไม่รู้บาปไม่รู้เลย ทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะไปตามอาการที่มันมีสภาวะที่เกิดขึ้นตามกระแสของตัณหา ตามอารมณ์นะว่าเถอะ นี่คือมืดบอดขนาดนั้น หรือคนที่มีตาข้างเดียวล่ะ มีตาสักข้างหนึ่งก็ยังพอเห็นนะเอ้านะมันกุศลนะ นี่มันอกุศลนะแต่มันก็ยังไม่รอบด้านนะก็ยังไม่ลึกซึ้งถ่องแท้ ก็มันได้ข้างเดียวนะมันก็ยังพอมองเห็นบ้างลำลางลางๆไป นะเลือนลางไปตาม ในส่วนที่เราได้เห็นในส่วนนี้ แต่พวกเราเนี่ยเป็นนักปฏิบัติธรรมต้องมีตาสองข้างที่บริบูรณ์สมบูรณ์ดีนะรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ต้องรู้ให้ถ้วนดีนะ เพราะตาทั้งสองข้างนี้เนี่ยเปิดนะเปิดกว้าง รู้เส้นทางที่ควรจะดำเนิน คือรู้ว่าทางไหนเป็นทางกุศลแล้วก็ทำกันไป รู้ว่าทางใดเป็นทางบาปแล้วก็เว้นกันไปต้องรู้ทั้งสองด้านอย่างนี้ ถ้าเรารู้ด้านเดียวเอาแต่กุศลแต่บาปไม่ละเลย ไม่เว้นเลยก็ยังเหมือนเดิม ยัง พบเจอเรื่องของภัยรีเพราะว่าภัยรีนี่มันมาจากฝั่งอกุศลที่มี ฝั่งกุศลไม่มีภัยรีหรอกมีแต่เจริญก็ยอม แต่ไอ้เรื่องที่เราเจอภัยรีกันมาจากอกุศลนั้นนะมาจากบาปนั้นที่เรากระทำไป ฉะนั้นมารู้ทันเนี่ยป้องกันเสียศูนย์คือเรารู้แล้วเราเปิดตาแล้วเห็นความชัดเจนแล้ว เราก็จะทำแต่กุศลให้ อะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นกุศลเราก็ทำของเราไปอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควร เผลอไผลเนี่ยเราก็ต้องเว้นไว้ทั้งหมดต้องตั้งสติให้ดี วันนี้เขาเปิดคอร์สระยะยาวเลยนะ6ถึงวันที่2ถึง8ลดลงมาจากวันที่6ถึง12นะ คือลดลงมาไม่ใช่ลดลงมาวันเนี่ยเท่าเดิมแต่ว่าเขาลดลงมา เพราะว่า นะภารกิจสงกรานต์ก็คงจะติดหน้าดูเชียวรถลาในการสัญจรเดินทางแล้วก็งานวัดงานวาก็มีกิจกรรมมันหลากหลาย งั้นในเรื่องของประโยชน์ที่เราน้อมนำทำไว้เนี่ยเราต้องรู้แก่ใจในเรื่องนี้นั้นญาติโยมที่เข้าคอร์สเข้าปฏิบัติเนี่ยเราเองก็ให้กำลังใจกันเต็มที่นะเมื่อวานก็อบรมปฐมนิเทศไปแล้ว ว่าในรอบนี้อย่าให้ตกอีกนะ คือรอบหนึ่งมันควรจะเจริญขึ้นนะโลภน้อยลงโกรธน้อยลงหลงน้อยลงแล้วก็เจริญในเรื่องกุศลมากขึ้นบุญอิ่มเอมมากขึ้นหน้าตาผ่องใสมากขึ้นพูดในทางที่ดีขึ้นคิดในทางที่ดีขึ้นแล้วก็กระทำในสิ่งที่มันดีขึ้น จึงเป็นประโยชน์ในเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นเมื่อเป็นประโยชน์ซะแล้วเนี่ยโอกาสในการที่จะสรรสร้าง สิ่งที่เป็นความก้าวหน้าก้าวไกลย่อมมี ก็ฝากเอาไว้อบรมล่วงหน้าเลยว่างานนี้ปฏิบัติให้เต็มที่เนี่ยครบคอร์สขึ้นมาทีเราจะได้เช็ค ในเรื่องของความเบาบาง ที่มีในหัวใจ ไม่ใช่ว่าหนาขึ้นโอ้โหปฏิบัติไปเพื่อความเก็บกด นะพอถึงเวลาครบกำหนดโอ้โหทีนี้ระเบิดตูมตามเสียหาย เครียดทุกข์กับการปฏิบัติทรมานทรกรรมตนเองซะเอาซะโอ้โหหนักหนาสาหัส สะบักสะบอมนะเป็นอย่างนั้นไป ทั้งจริงแล้วปฏิบัติธรรมมันจะไปมีอะไรก็ยอมทำใจมันใส ทำใจมันปล่อยวาง นั้นในเรื่องของนะกุศล กุศลนำพา ให้วาสนาเรานั้นมุ่งตรง ในทางที่ผ่องใสชีวิตก้าวหน้าก้าวไกล ไปทางสว่างไสวให้เต็มที่เนี่ยพระโอกาสมันพร้อมอยู่แล้วก็อาหารก็ดูแลให้เป็นอย่างดีที่พักที่ผ่อนที่หลับนอนทั้งหลายเหล่านี้ก็ดูแลกันเต็มที่ เนี่ยเป็นประโยชน์มากมี ชีวิตหนึ่งก็ยอม ฉะนั้นก็เป็นการวัด เนี่ยผลลัพธ์นะวัดผลงาน เนี่ยครูบาอาจารย์เองก็เบิกบานนะคนที่ขยัน ในการพาญาติโยมปฏิบัติได้นี่ก็ต้องยอมรับนะคุณโยมเพราะว่าให้เป็นเราใน2 ชั่วโมงก็หลับแล้วล่ะดูท่าแล้วคงจะสับประงกน่าดูละ เนี่ยเพราะว่ามันต่างกันด้วยการฝึกฝนไม่ยาวไกล ส่วนครูบาอาจารย์ท่านทุ่มเททำมาเรื่องนี้นะ โดยตรงท่านก็ทำได้โอ้คุณโยม นะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงนะอัดยาวเลยนะทุกวันนะคุณโยมก็นึกอะไรกันรอบดึกก็นู่นน่ะ 6 โมงเย็นไปถึง5 ทุ่มเนี่ยเขาก็อัดกันในคอร์สปฏิบัติหลักนะเขาก็ทำกันเต็มที่เราเนี่ยแวบแวบ แวบไปสักหน่อยหนึ่งแล้วก็แวบมาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็แวบแวบแค่นี้ ไม่ได้ถึงขนาดเอาเต็มที่แต่รอบหนึ่งครูบาอาจารย์เขาก็โยนมาที่เราเหมือนกันนะ เขาแทบตายเหมือนกันก็ยอมเพราะว่ามันก็ต้องรับผิดชอบกันนะ หลับก็ว่าเป็นหลับนะ บางทีมันก็แหมกินอิ่มนะ พอนั่งเริ่มสับประงกแล้ว แต่ก็ต้องพยายามประคับประคองตั้งสติในส่วนนี้แต่คนที่เขาฝึกมาดีแล้วในเรื่องสมาธิเนี่ย พอง่วงเขาก็มีวิธีอุบายแก้ง่วงนะต่างๆก็มี ในเรื่องเหล่านี้เขาก็ต้องเอาให้รอดนะทำให้ได้ คือรับหน้าที่แล้วรับงานแล้วมันก็ต้องให้มันเบิกบานอยู่ร่ำไป นั้นเราจะทำกิจอันใดเราก็ต้องดูเหตุปัจจัยว่าไหวหรือไม่ถ้าเป็นคอร์สพวกเราเองคอร์สปฏิบัติแบบนอกรอบเนี่ย ที่เป็นคอร์สทั่วไปเราก็สบายๆนะ เช้าก็มีเบรก ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเบรกนะของพวกเราเนี่ย คือเดี๋ยวเบรกเช้าเบรกบ่ายเบรกค่ำเบรกโอ้โหเดี๋ยวก็เบรกเดี๋ยวก็เบรกนะ คันเร่งไม่ค่อยเหยียบหรอก นะเพราะมันอนุบาลเนี่ยคุณโยมจะไปเอาอะไรมาก ดูสภาพสังขารนะของแต่ละคนแต่ละท่านมันก็มาแบบอิดโรยกันทั้งนั้นนะ เราก็ต้องเบรกให้นอนบ้างพักบ้างเดี๋ยวความดันจะขึ้นไง เดือดร้อนพระอีกวิ่งกันจ้าละวันเนี่ยฉะนั้นเรามาเนี่ยสภาพของร่างขันที่มันบั้นปลายแล้ว ฉะนั้นมาก็มาเบรกเอา อิ่มแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นปฏิบัติให้มันสดชื่นพอเหนื่อยก็นอนใหม่นะมันเป็นอย่างนั้นนะวนอยู่อย่างเงี้ย คือตามผู้สูงวัยคุณโยม ฉะนั้นไม่ก่อเกิดเพศภัยนะไม่เบียดเบียนทำให้เกิดความโศกตรมนะ ฉะนั้นต้องระวังอันนี้สำหรับคอร์สเรานะคอร์สปฏิบัติระยะสั้นเราก็รู้อยู่แล้วแต่ละคนแต่ละท่าน ไม่ชราก็มากโรคนะมีหลายอย่างมันก็ผสมผสานกันในส่วนนี้ ฉะนั้นเราปฏิบัติเราก็เอาแค่พอสมควรแก่อุปนิสัยที่ควรจะมี แต่สำหรับในส่วนของคอร์สหลักเขาเคร่งกันนี้เพราะว่าเขาพร้อมนะเขายินดี เขาก็มาลุยกัน นี่เขาก็เรียกว่ามาเตรียมพร้อมซ้อมอย่างดีแล้วก็ลุยกันเต็มที่อันนี้ก็ต้องยกนิ้วให้ นิ้วยกให้นี่คือนิ้วโป้งนะนิ้วกดไลค์นะไม่ใช่ยกนิ้วให้นิ้วไหนบางคนก็สงสัยนะนิ้วไหนเพราะนิ้วแต่ละนิ้วก็มีความหมายแตกต่างกันอีก ตามค่านิยมของบ้านเรา เนี่ยยกนิ้วก้อยก็อย่างหนึ่ง แต่จะยกนิ้วกลางก็ไปอย่างหนึ่งคุณโยมไปใหญ่เลยนะทีนี้เสียหายไปยกทรงเดชก็ไม่ได้ บางคนชู3นิ้วติดคุกไปอีกนะวุ่นวายนึกว่าไปยุ่งกับการเมืองอีกเห็นไหมชูนิ้วไหนหรือยกนิ้วไหนก็ต้องรู้ว่ามันมีความหมายแบบไหน ก็ต้องดูแลกันในเรื่องนี้ ฉะนั้นความเพียรเราก็บอกเขาแล้วนะปฏิบัติอบรมบ่มเพาะให้เต็มที่แล้วก็พอผลลัพธ์ครบกำหนดเราก็จะเช็คกันอีกทีเพราะว่าออกมาแล้วก็จะอยู่กับเราต่อเนื่องไป นะฉะนั้น อบรมมันก็ทุกวันอยู่แล้วล่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเราก็ทำไว้เป็นวิสัย แต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติธรรมหลักเนี่ยอันนี้ก็เป็นความตั้งใจครูบาอาจารย์ท่านก็ชอบนะ อันนี้ต้องยอมให้เพราะว่าโอ้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณโยมคนเราเนี่ยเทศยังไงคุณโยมต้องอ่านทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้าแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเริ่มเข้าสู่ภาคของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะหยิบพระไตรปิฎกมาว่ากันทีละหน้าทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยมันได้ประโยชน์เยอะนะ ได้ฟังสิ่งที่ควรฟังได้เห็นสิ่งที่ควรเห็นได้รู้สิ่งที่ควรรู้เนี่ยมันได้ประโยชน์ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่ว่าไว้จากอนุบาลเราค่อยๆกล่อมก็มาสู่ นะอุดมศึกษามันสูงขึ้นไปอย่างไปถึงขนาดเอามหาลัยมันก็ไกลเกินไป ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา คือไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ไม่ต้องรีบเร่งนะ เอาให้มันมั่นคงรากฐานในการศึกษาคือปฏิบัติ บูชาควบคู่การศึกษาศึกษามาก็ปฏิบัติไปด้วย ในส่วนนี้ อันสำคัญคือที่นี่เป็นที่สงบร่มเย็นเราอยู่ให้มันเป็นสุข ด้วยปัญญาเอาตัวรอดให้ดี งั้นคนที่เจริญสติได้ดีเนี่ย เรื่องของภัยรีที่เบียดเบียนเหล่านั้นเหล่านี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปกันอยู่ งั้นหายใจหายคอคล่องขึ้นแต่วันแรกๆก็หวั่นไหวอยู่นะ พอนานวันเข้าก็เบาใจพอถึงที่สุดแล้วปัญหาหัวเราะได้ยิ้มได้ อารมณ์ดีนะอารมณ์ดีขึ้นเห็นไหม เพราะกาลเวลามันทำให้เราตั้งตัวตั้งตนตั้งสติได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องมีครูบาอาจารย์คอยชิดใกล้คอยให้สติในเรื่องพวกนี้ไม่งั้นแล้วก็วุ่นวายบางคนเนี่ยมันขาดที่พึ่งกันโยมคิดไม่ออกไม่รู้จะไปพึ่งพาใครดี ขาดที่พึ่งไปหมดชีวิตนี้ไม่รู้จะไปทำอย่างไรดีมันไม่มีที่พึ่งเลย <coughs> จะหวังพึ่งคนนั้นคนนี้เขาก็หน่ายหนีนะคนเราเนี่ยจะเห็นกันตอนที่ยามตกยาก เขาก็หน่ายหนีเราก็ต้องพึ่งพาตนเองซะดีแต่ถ้าโชคดีมีครูบาอาจารย์ดีก็รอดไป ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น แต่คนใกล้ชิดครูบาอาจารย์ดีมี connection ดีเขาก็ถือว่าพยายามให้พ้นจากโทษทัณฑ์ ก็สอนบ้างแนะบ้างนำบ้างหรือว่าแก้ปัญหาให้กัน ด้วยความลงตัว <coughs> เนี่ยก็ต้องรู้ในเรื่องของที่พึ่งที่พา คนขาดที่พึ่งที่พานี่มันก็น่ามืดเหมือนกันนะ <coughs> มืดแปดด้าน ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครที่ไหน แต่ถามใครใครก็ไม่รู้คุณโยมนะเพราะว่าธุระไม่ใช่นะใครจะมาสนใจขวนขวายก็ไม่มีหรอกเรื่องเหล่านี้ แต่พอเรามีที่พึ่งที่พาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เข้าท่าเข้าทีนะ ประโยชน์อันใดก็ตามทีมันก็จะได้ประโยชน์ โยมก็ถามว่าทำไมงานทุกอย่างที่ในศาลานี้มันดูเรียบร้อยหมดเลยบอกเอ้า ก็มันเฉพาะทางนะช่างสีก็เฉพาะสี ช่างฝ้าก็เฉพาะฝ้าช่างไฟก็เฉพาะไฟ ช่างเฟอร์ก็เฉพาะเฟอร์ช่างพื้นก็ยังเฉพาะพื้นเลย นะทุกอย่างก็เป็นไปตามระบบช่างวอลเปเปอร์ก็เฉพาะวอลเปเปอร์นี่ช่างม่านก็มาคนใส่ม่านก็ติดวอลไม่เป็นคนติดวอลก็ใส่ม่านไม่เป็น ถูกไหมล่ะ แต่ละคนมันมีความสามารถ ทางด้านต่างๆที่แตกต่างกันอย่างนี้ เราก็มีหน้าที่คือชอบแบบไหนก็ออกแบบไปตามที่เราชอบ <coughs> ให้มันสะอาดให้มันดูสบายตา นำพาสบายใจ ใครไปใครมาก็บอกโอ้จากสภาพเก่าๆดูแล้วโอ้โหกลายเป็นความเรียบร้อยดูดีดูดี เกิดความสุขมากเมก็โอ้อิ่มเอมเปรมปรีนี่ขนาดยังไม่เสร็จดีนะ เสร็จดีก็คือกฐินนะคุณโยมถึงจะสวยงามเพราะว่าต้องรอรวบรวมปัจจัยทั้งหมดแล้วก็เคลียร์กันไปศาลาหลังนี้นะ คือสวยด้วยบุญแล้วก็สวยด้วยทรัพย์ที่ญาติโยมเสียสละกันมา จึงจะแล้วเสร็จสำเร็จแล้วก็ใช้ไปเนี่ยปีนี้ก็เคลียร์ซะ ตัวเลขที่มีแล้วก็พอปีหน้าก็ลุยกันไปเต็มที่เพราะว่ามันไม่ได้จ่ายอะไรคุณโยมที่เหลือก็จ่ายแค่ค่าบำรุงรักษาน้ำไฟไป พอต้นทุนมันจบแล้วเวลาเราเคลียร์หลังหนึ่งจบไปจ่ายงวดจบไปเหมือนรถทั้งคันเนี่ยพอเราผ่อนงวดไปเนี่ยพอถึงเวลามันหมดงวดแล้วเนี่ย มันก็เบาสบายมันก็กลายเป็นรถ 100% ที่เราสามารถเป็นเจ้าของได้ครับขี่ใช้งานไป ไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวด แต่ตอนนี้ยังต้องกังวลว่าอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของเขาอยู่ไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยชื่อไม่ชื่อเขาเนี่ย ต้องส่งไปจนกว่าจะครบ จึงจะเป็นชื่อเราได้ งั้นทุกอย่างก็ต้องคอยนะประคับประคองไปเพราะว่ามันจบเรื่องการโอนเรียบร้อยทีนี้เราจะทำอะไรก็ง่ายแหละ นะต้นทุนเท่าไหร่ก็ประหยัดขึ้นแทนที่จะมีเงินมีทองต้องไปส่งงวดก็ เบาลงในเรื่องค่าแรงค่าของทั้งหลายแต่ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทหาทำไป ให้มันสำเร็จ ตามที่เรามุ่งมั่น นะแล้วก็มุ่งหมาย ในส่วนนี้ แต่ก็คิดว่าญาติโยมคงจะได้เห็นกันนะในช่วงของช่วงเข้าพรรษาพอดีแหละคือเข้าพรรษาน่าจะทั้งหมดทั้งมวลที่มีเพราะว่าถ้าโยมท่านคำนวณเวลาที่มีแล้วก็งบประมาณที่เราหาได้เนี่ยก็น่าจะลงช่วงเข้าพรรษาพอดีแล้วใช้ตลอดเลยนะ ศาลานี้จะเป็นศาลาที่ใช้สำหรับอธิษฐานพรรษาเลยปีนี้นะ เพราะว่าญาติโยมก็น่าจะ มาอยู่พรรษาเยอะขึ้นเลยเพราะว่าห้องพักก็พร้อมมากขึ้นแล้วก็พระสงฆ์ที่จะมาจำพรรษาก็มีมากขึ้น ตัวเจ้าภาพเองก็จะไปนะอยู่ในที่ดินแปลง9 ไร่ ก็จะไปจำพรรษาที่นั่นอธิษฐานพรรษาไว้อาจจะไม่ได้สะดวกสบายอะไรก็คืออาจจะเป็นดินโล่งๆโปร่งสบายมีฐานสำหรับทำอุโบสถ แต่ก็มีความตั้งใจจะไปอยู่3 เดือนไตรมาส ที่นั่น นะเพราะว่า ก็เป็นพลังบุญนะคุณโยมนะเพราะเราจะสร้างวัดสร้างวาตัวเจ้าของเองจะมาหาความสุขสบายเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ที่เดิมเองก็มีไว้สำหรับออกอากาศ มีไว้สำหรับใช้ประโยชน์ ในส่วนที่เราเป็นงานเอกสารเป็น สำนักงานไปแต่ว่าที่เราอยู่อาศัยคือกุฏิที่โยมสร้างถวายให้นี่ ก็ไป อยู่อาศัยจริงๆ งั้นมันต้องอยู่ให้ได้คุณโยม สร้างแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่ใช่สร้างเขาอยู่ตัวเองไม่อยู่นะมันก็ไม่ใช่นะ ก็ต้องอยู่ด้วยในส่วนนี้ เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นกันทั้งหมดทั้งมวลเลยต้นหมากรากไม้เราสั่งปลูก เดี๋ยวทำให้โยมดูอันนี้เป็นตัวอย่างต้นแบบ ว่าอยู่แบบไหนส่วนห้องน้ำท่าเดี๋ยวทำแป๊บเดียวก็โยมอยู่แบบง่ายๆ ห้องน้ำก็ไม่ได้ยากอะไร ชั่วคราวเขาก็มีนะทุกอย่างที่เราจะออกแบบในส่วนนั้นส่วนนี้มันทำได้หมดนะโยมถ้ามันถึงเวลานะแต่ตอนนี้ก็เอาทีละเรื่องทำทีละอย่าง ให้เป็นประโยชน์วันนี้เวลาลงท้ายมาเหลือ 2-3 นาทีก็ฝากไว้เรื่องของบุญบารมี ตามที่ญาติโยมเห็นสมควรนะที่จะเกื้อกูลได้1เก้าอี้รับรอง นะเราก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของจับจองไว้ทุนละ 1,000 บาท ถวายปัจจัยสี่แด่พระสงฆ์ผู้มาร่วมในพิธีก็เรียนเชิญได้แล้วก็โรงทานนะ ในนามของรายการเราก็ทำโรงทานส่วนกลางงบประมาณก็สัก 5,000 บาท ตั้งงบไว้นะญาติโยมได้เกื้อกูลกันทำรัดหน้า ทำอะไรก็จะได้นะลื่นไหลแล้วก็สำเร็จได้เร็วไว นะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์คุณโยมนั่นก็ฝากไว้ที่061 919 9149 0619199149 วันนี้ขอโมทนาบุญกับโยมพี่ เครือวันพุทธทินก็เป็นเจ้าภาพที่สวดมนต์รวมแล้วนะ หาจากคนนี้คนนั้นมาได้5แท่น 1,000 บาทแล้วก็ร่วมบุญบูชาธรรมด้วยอีก 1,000 บาทโอนปัจจัยมา 2,000 บาท ก็โมทนาบุญกันในส่วนนี้ เดี๋ยวในรอบบ่าย นะก็คงจะไปขวนขวายหาอุปกรณ์ที่มีแล้วก็รอบค่ำคงจะมาสรุปให้โยมได้ฟังอีกทีนะซึ่งค่ำนี้ก็คงจะได้มีโอกาส นะได้ร่วมสวดมนต์กับครูบาอาจารย์เพราะว่า จะพยายามจัดสรรเวลาเมื่อวานก็ <coughs> นะสัตว์นะเรียกว่าเตรียมงานล่วงหน้า เวลาก็เลยไม่ได้เอื้อให้ แต่รอบนี้พร้อมทุกอย่างนะก็ให้เรียบร้อยราบรื่นไป ในโอกาสที่ญาติโยมทั้งหลายได้เกื้อกูลไว้ก็ฝากไว้นะทุกๆกองบุญนะ061 919 9149นะ061 919 9149วันนี้เวลาหมดลงแล้วก็ขอความสุขความเจริญความสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทอญอายุวัณโณสุขัง พระหลังขอเจริญพร